ถ้าว่าวันนี้นะเป
มาค่ะ
คือไหวแท้
เจ็ดว้าย
อ้าตึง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 อ่ะตึงได้จิ้มจิ้ม
ยายเลี่ยนได้ค่ะหงายไว้แล้วค่ะยายเลี่ยนเดี๋ยวมันจะหลงส้ม
ตึง
หงายค่ะโอเค
ง่ายเลยจ้ะ
มาจ้ะต่อไป หาเลยจ้ะ
ถ้าวันนี้นะจ๊ะ
สิบสอง โอ้หก
ว้าว
ยายแปลได้จ้ะ
ไปน้ำเนี้ยเห็นว่าตะไดมาฮบ ปั๊บ
โอ้ ยายเลี่ยนได้ค่ะ
ไอ้ได้ได้ได้ เออตึงตึง มาจับ
ต่อจ้ะ มา อุ้ย ว้าว ยายแปลได้สูงสุดสิบ
ว้ายต่ำต่ำต่ำตะลำต่ำต่ำ ไป
มาค่ะ
นี่ค่ะ
คือยันแต่บ่ได้แท้ยันแต่ผู้อื่นยันแท้ แม่มันนี่
โอ้
เอ
ยายเลี่ยนได้ค่ะสิบเจ็ดกับห้า
๊ตึงตึงได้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 
โอ้
เออตึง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 
อีกหนึ่งอันได้ลุ้นรางวัลแล้วนะมาค่ะ
หนึ่งมา
ต้องเรียน
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สาม
เท่าไหร่ เก้ากับหนึ่งโอ้ยยายเลี่ยนได้
โอ้ยหมดแล้วอะตึงตึงอาจจะได้ลุ้นรางวัลแล้ว
มาจับอีกค่ะ ลุ้นรางวัลอย่างเดียวนะ
มาตึงตึง
มาค่ะ สิบเอ็ด แปค่ะ
แต่งแต่งแต่งตะแหลงแต่งแกง
อันนี้จ้ะ
มาค่ะ เท่าไหร่คะ สิบหกแปดยายเลี่ยนได้จ้า
ตึงตึงได้ลุ้นแหละนะก็ตึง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 
จับเลยค่ะ
โอ้ยรุดใส่หัวซะเนาะ
สีม่วง
ตั้งไว้ก่อนไหม
โอเค
ม่วงจ้ะ
โอเค
จ้ะมาหนึ่งสองสาม
จับอีกค่ะ
ยันแต่บ่ได้
มาจับจ้ะ
เท่าไหร่คะสิบสาม
โอ้
โอเคยายแปรได้ค่ะ
ย อา ปั๊บ
โอเคแล้วงมอีกค่ะงมอีกเดี๋ยวจะสลับมาหันมาค่ะ
ปั๊บปั๊บ วับ
วับ
อ่าจับอีกค่ะ
หนึ่งสองสาม
ฮบ เอาเจ้าไห่เห็นนะ
ชุด
ตาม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 
แปรค่ะ
เจ้าไห่เฮ็ดอย่างใดหนึ่ง
ได้หนึ่งหน่อย
โอ้สีส้มจ้า
มาแล้ว
หนึ่งสองสาม
มาค่ะ
เก้าค่ะ
เจ็ดยายแปรได้จ้ะ
เว้ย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  โอ
ชมพู้มาค่ะ
หนึ่งสองสาม
สิบสี่ยายเลี่ยนได้จ้ะ
โอ้ คนเล่เป็นตะยันเถอะเนาะเนาะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าค่ะ จับอีกจ้ะ
ยังอีกจักลูกเรียน
ลูกสุดท้ายไหมคะ
จะได้ ปุ๊บห้าค่ะ
ห้ายายเลี่ยนได้จ้า
โอ้ ยบ่หมันเถอะเนาะ
เหลือลูกเดียวค่ะเหลือลูกเดียวค่ะ
มาเรามาลุ้นรางวัลกันเล
ไปค่ะไปกิบรางวัลกันนะจ๊ะ
ย
สีส้มนะค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้ร้อยมาแล้วค่ะ
เอาสีเหลืองด้วยจ้า
อ่า
ห้าสิบมาแล้วห้าสิบมาแล้วค่
ห้าสิบจ้า สีอะไร คะ สีม่วง
เลือกจะได้สีหยัง
เอาสีสีฟ้ากับสีม่วงจ้าเหลืออยู่นี่จ้า
จ้าจ้า จิ้มเลยจ้า
จิ้มสีม่วงก่อน
จ้า ยี่สิบบาทโอ้แสดงว่าห้าร้อยยังอยู่
ยี่สิบบาท ห้าร้อยยังอยู่
มาเรามาลุ้นกันเลยใครจะจิ้มก่อนคะ
โอ้ย
ยายแปรก็ได้จ้ะมา
ในบนอข่อยสีชมพูแล้วค่ะ
ลุ้นได้หรือเปล่า
เลียนเลียน บ่คันแท่งดอก ว้าวว้าย
ไม่แตกแล้วค่ะ
ห้าร้อยแจกแล้ว
ตำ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 
ห้ายี่สิบบาท <laughs> ได้เก้าสิบบาท คืน